วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านแรงงาน ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยการประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาขอความเห็นชอบค่าใช้จ่ายในการดำเนินการสรรหา และเลือกสรรพนักงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และแผนปรับปรุงคุณภาพ การให้บริการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถาม การใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน